ร้อยท่อต่อไปดูกรณีของ THCOM สักนิดหนึ่งไหม
ครับ
ก็ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูล นะฮะเกี่ยวกับการร่วมมือนะกับทาง Eutelsat ซึ่งเป็นบริษัทผู้ให้บริการด้านดาวเทียมชั้นนำของโลกสัญชาติฝรั่งเศส
อืม
นะความร่วมมือตรงนี้เองเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้ราคาหุ้นของ THCOM ณขณะนี้เลยนะขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึงประมาณสัก 4.2% มาอยู่ที่
ครับ
12 บาท 50 สตางค์
อืม
นะครับก็ดูแล้วเป็นพัฒนาการสำคัญที่เกิดขึ้น ก่อนหน้าการประกาศงบงวดไตรมาส 2 นี้นะ
นะครับถ้า THCOM นี้ต้องบอกว่าไตรมาส2นี่เขาจะประกาศแต่ถ้าตามความคาดหมายตามคาดการณ์น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะฮะในแง่ของงบไตรมาส2นะครับแต่จุดที่น่าสนใจที่คุณวาพูดถึงนะฮะ ได้ร่วมเป็นพันธมิตรกับ ผู้ให้บริการดาวเทียมชั้นนำของโลกจากฝรั่งเศสไอ้ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะฮะการร่วมตรงนี้นะครับมันมีเงื่อนไขข้อตกลงร่วมกันทั้งสองฝ่ายอยู่นะครับ
ครับ
ที่ไฮไลท์คือ THCOM จะเป็นผู้ให้บริการช่องสัญญาณดาวเทียมบรอดแบนด์วงใหม่ที่วงโคจรตำแหน่ง 119.5 องศาตะวันออกให้แก่ตัวของ
Eutelsat
นะครับ 50% ของช่องสัญญาณทั้งหมดนะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ
ก็ให้การให้บริการตรงนี้เนี่ยก็จะมีระยะเวลาอยู่ที่
ครับ
16 ปีตามอายุทางวิศวกรรมของดาวเทียม
อืม อ่า
ก็คือตลอดอายุไขของดาวเทียมนั่นแหละ
อ่าใช่
นะแต่อายุไขตรงนี้เนี่ย
ครับ
นะมันเป็นการคำนวณทางวิศวกรรม
อืม
ส่วนที่ว่าหลังจากนั้น
ครับ
จะใช้ได้ต่อหรือไม่อย่างไรนะตรงนั้นมันเป็นโบนัสแล้วนะ
อืม อ่าครับ
ขณะนี้เองก็อยู่ในขั้นตอนของการเข้าทำข้อตกลงการสั่งซื้อดาวเทียมจากบริษัทผู้ผลิตนะครับดาวเทียมดวงใหม่ที่ว่านี้เป็นดาวเทียมบรอดแบนด์ รุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงในแบบ Software Defined High Throughput Satellite นะครับหรือว่า HTS โดดเด่นด้วยการส่งสัญญาณที่มีเสถียรภาพนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ทุกพื้นที่รวมทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่และปริมาณช่องสัญญาณในการให้บริการได้ซึ่งก็จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นนะครับในการให้บริการที่หลากหลายกับลูกค้าแล้วก็พันธมิตรทั่วทั้งเอเชียแปซิฟิกนะครับดาวเทียมแบบ Software Defined High Throughput Satellite นั้นจะช่วยเสริมสร้างศักยภาพการให้บริการแบบครบวงจรและก็จะส่งมอบโซลูชันต่างๆให้กับลูกค้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
อืม
นะอันนี้ก็อยู่ระหว่างการทำข้อตกลงนะฮะการสั่งซื้อดาวเทียมเข้ามาแต่ก็การประกาศความร่วมมือกับทาง
ครับ ครับ
Eutelsat นั้น
อืม
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ
ครับ
ทางคุณปฐมภพสุวรรณสิริ CEO ของ THCOM ก็ระบุว่า THCOM เองรู้สึกยินดีนะครับที่ได้บรรลุข้อตกลงเป็นพันธมิตรกับทาง Eutelsat นะครับซึ่งก็เป็นผู้ให้บริการดาวเทียมชั้นนำระดับโลกโดย THCOM ก็เตรียมที่จะให้บริการกับลูกค้าทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับเพื่อที่ให้สอดคล้องกับกลยุทธ์โครงการดาวเทียมดวงใหม่ที่ตำแหน่งวงโคจร 119.5 องศาตะวันออก ก็นอกจากว่าการตกลงกันในครั้งนี้เป็นข้อตกลงระยะยาวในการให้บริการเช่าช่องสัญญาณ 50% ของดวงดาวเทียมดวงใหม่แล้วนั้นเนี่ยความร่วมมือครั้งนี้ก็ยังถือเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ของ THCOM กับ Eutelsat ในการสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆร่วมกันนะครับเพื่อที่จะสร้างการเติบโต ในอนาคตด้วย
นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ 50% นะสำหรับวงโคจร 119.5 คงจำกันได้ฮะก่อนหน้านี้ THCOM เองนะครับมีเรื่องของแผนลงทุน 15,000 ล้าน
ครับ
ที่ผู้ถือหุ้นอนุมัติไปแล้วนะในแง่ของการสร้างดาวเทียมดวงใหม่นั่นเองนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการการันตีว่าที่จะลงทุน
ครับ
มีลูกค้ามา
อ่า
รองรับแล้วนะแต่เป็นลูกค้าในเชิงของ
อ่า
strategic partner ด้วย
อ่าใช่ใช่
นะฮะที่การบรรลุข้อตกลงร่วมกันในครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้น
ครับ อืม
ของการจับมือกันไปแสวงหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆนะ Eutelsat นี่ก็เป็นเจ้าใหญ่มาคือมานะครับเป็นเจ้าใหญ่ของโลกเลย
อ่าใช่ ครับ ฮะ
อ่ะโอเคตรงนี้ก็หยิบยกมา ฝากกันไว้เป็นข่าวดีแล้วก็เป็นข่าวดีโหมโรงก่อนการแจ้งงบ
ครับ ครับ
งวดไตรมาส 2 ของ THCOM ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ถูกไหม
ใช่วันพรุ่งนี้นั่นเองสำหรับ THCOM นะครับ